สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับผมคลิปนี้นะครับก็ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับผม EP ที่แล้วนะครับจะเป็นในส่วนของ การเปิด ลุ้นนะครับในการเปิดลุ้นให้ทุกท่านได้รับชมกันแบบ100ลุ้นนะครับผมได้รับชมตั้งแต่ต้นนะครับผมตั้งแต่1ลุ้นถึง100ลุ้นว่าแกะแล้วมีเนื้ออะไรบ้างนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ดูนะครับ EP แรกสามารถย้อนกลับไปดูได้นะโอ้โหแบบลุ้นกันสุดๆแหละนะครับผมEP นี้เดี๋ยวผมก็จะพามาชมกันคร่าวๆนะครับผมว่าที่เปิดจาก EP ที่แล้วนะครับผมได้ แบบไหนบ้าง เพราะว่าบางเนื้อผมก็ไม่ทราบจริงๆไม่ทราบจริงๆนะครับผมแต่ก็มีใบรายการนะครับผม ใบรายการ ก็จะมีเขาจะเรียกว่าโซนสีนะครับผมโซนสีนะจะเริ่มตั้งแต่ข้างบนนี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ เดี๋ยวพามาดูกันชัดๆนะครับผม มาดูสีแรกกันนะครับอันนี้จะเป็นสีโซนสีม่วง นะครับโซนสีม่วงนะครับผมก็จะเป็นเนื้อ มหาการ นะครับผม มหาการ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า เป็นเนื้อ โรยด้วยอะไรนะครับผมแต่มีจีวร นะครับหลักๆนะครับที่เห็นนะครับก็จะมีจีวร ตะไบทองหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะ เนี่ยให้ดูกัน นี่นะครับ โซนสีม่วงนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวมาดูโซน สีอันนี้เขาเรียกสีอะไรเอ่ยสีน้ำเงินเนาะ น่าจะเป็นโซนสีน้ำเงิน มีไหมนะครับผมโซนสีน้ำเงินเดี๋ยวดูซิว่ามีหรือเปล่า โซนน้ำเงินนะครับจะเป็นผงน้ำมนต์ นี่นะครับจะเป็นผง น้ำมนต์นะครับ นี่นะครับ โอ้โห สีสดมากนะครับผม เป็นโซนสีน้ำมนต์นะครับผมก็ได้อยู่หลายเนื้อเหมือนกัน นี่นะครับ ก็ท่านใดนะครับผมสนใจนะอยากจะได้เนื้อไหนหรืออยากจะ ได้แบบ ครบทุกโซนทุกสีเลยนะครับผมก็ ติดต่อมาได้นะครับผมนี่ เป็นพระปิดตาจัมโบ้2หลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทอง นะครับนี่น้ำมนต์นี่เยอะนะครับ ได้เยอะอันนี้น่าจะโรยผงตะไบทอง นะ แล้วอันนี้น่าจะเป็นแบบ น้ำพีหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจ น้ำพีหรือชานหมาก ก็ดูเอานะ นี่ นี่นะครับ ท่านใดนะครับอยากจะได้แบบเนื้อโซนสีอะไรนะ สอบถามได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้แบบโรยอะไรเงี้ยนะอันนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆนะ นี่นะครับถ้าอยากได้นะครับเดี๋ยวผมให้ราคา FC ให้นะครับผม ในราคา FC นะครับ นี่ ทีแรกผมเปิดรุ่นละ350เนาะ แต่อันนี้เป็นราคาพิเศษนะ เป็นราคาพิเศษสำหรับ FC นะนี่คือแบบแกะแล้วนะครับผม ก็จะ บางท่านแบบว่าได้เปิดรุ่นไปนะครับได้ลุ้นไปนะครับอยากจะได้โซนสีที่ต้องการนะ ขาดอีกสีเดียวนะ ก็สามารถ ทักมาได้นะครับผมทักมาได้นะครับนี่ สวยๆนะสวยมากเลยนะครับ โซนสีน้ำเงินไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูโซนสี นี้บ้าง นี่ อันนี้ได้ไม่เยอะ ได้ประมาณสัก 2-3 องค์นะ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นชานหมาก นี่นะครับสีน้ำตาลเขาว่าเป็นชานหมากนะ มีรอยพลอยมีพลอยด้วยนะครับ นี่ เป็นชานหมาก อันนี้จะเป็นโซนสี อันนี้ก็จะดูไม่ออกแล้ว อันนี้เทาอ๋ออันนี้เทานะเทามีไหม เทาจะเป็นผงธูปมีเหล็กน้ำพี มีโรยเพชรโรยตะไบทองเสก แล้วก็ผงกรบ นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่าโรยผงอะไรนะ เดี๋ยวมาดูโซนสีขาวนะครับให้ดูกันคร่าวๆนะครับผม ให้ดูคร่าวๆ โซนขาวนี้จะเป็นโซน โซนสีขาวจะเป็นโซน ผงงาช้าง นี่นะครับ จะเป็นผงงาช้างนะครับ นี่นะครับ นี่โซนสีขาวจะเป็นผงงาช้างนะครับ ต่อไปเป็นโซนอะไรอีกนะครับผม โซนแดงไหมนี่อันนี้จะเป็นสีแดง นี่นะครับ โซนสีแดงนะครับจะเป็นโซนว่านสบู่เลือด นี่นะครับ อันนี้น่าเป็นสีแดงเนาะหรือว่าสีน้ำตาล แต่นี้ผมก็ว่าเป็นโซน สีแดงนะถ้าน้ำตาลนี่น่าจะเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ นี่ มาโซนสีดำนะดำนี่ไม่ต้องสืบเลยนะครับ เป็นใบลานนะครับ เป็นใบลาน เป็นผงใบลานนะ ผงใบลาน นี่ ผงใบลานมีแค่องค์เดียวนะไอ้สององค์สองหรือสาม นี่อันนี้ก็ใช่นะครับ3องค์นะใบลานได้น้อยมาก ใบลานได้น้อยแล้วก็ผงงาช้างก็ได้น้อย นี่นะครับก็นี่ อันนี้ก็เป็นโซนสีม่วงโซนสีม่วงอันนี้โรยอะไรเอ่ย อันนี้โรยอะไรเอ่ยเดี๋ยว แป๊บนึงนะ โอ้โหอันนี้ทีเด็ด อันนี้ทีเด็ดนะอันนี้ทีเด็ดเลย อันนี้ทีเด็ดเลยนี่ ทีเด็ดนะครับปั๊บโอ้โห ดูสิ นี่นะครับ ทีเด็ดเลยนะครับ นี่ เรือนแสงครับผม อันนี้จะเป็นเรือนแสงนะ นี่นะครับจะเป็นเรือนแสง เป็นเรือนแสงนะครับ เป็นเรือนแสงนะครับองค์นี้ นี่นะครับ องค์นี้จะเป็นเรือนแสงนะ นี่ เรือนแสงอันนี้เป็นโซนสี อันนี้คือสีอะไรสีม่วงเนาะสีม่วง <coughs> มีเรือนแสงด้วยนะครับ มีเรือนแสงเดี๋ยวผมขอดูนะเรือนแสง เขาไม่ได้ระบุนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าจัดอยู่ในโซนไหน นี่นะครับแต่เป็นเรือนแสงนะครับอย่างที่ให้ดูกัน นี่ อย่างที่อย่างให้ดูกันนี่นะครับ นี่นะครับจะเรือนแสง นี่มีไหมเรือนแสงนี่นะครับเรือนแสงมีแค่2องค์ นี่นะครับอันนี้ก็เรือนแสง อันนี้ก็เรือนแสงนะครับ ดูผิวจะรู้เลยนะครับผม นี่ โอ้โห นี่ เดี๋ยวผมขอส่องก่อนนะ เป็นอันนี้ก็เรือนแสงนะครับผม เป็นเรือนแสง นี่ สวยจัดเลยนะสวยจัดประหลัดบอกนะครับผม อันนี้จะเป็นโซนสีเหลืองนะครับ โซนสีเหลืองนะครับก็จะเป็นเนื้อ เกสร เป็นเนื้อเกสรนะครับนี่ไงโอ้โหอัดจีวร เน้นๆเลยนะองค์นี้ จีวรเน้นๆนะอันนี้อัดจีวรเน้นๆนะ นี่ อันนี้ก็สวยนะ ดูโดยรวมนี่สวยหมดนะเนี่ย นี่นะครับ สวยสดงดงามนะครับผม ต่อไปอะไรดีเดี๋ยว สะท้อนแสงเรือนแสงมีแค่2องค์เอง เป็นรายการแบบธรรมดา นี่นะครับโอ้โหอันนี้ก็สวยนะดูดิอัดมวลสารแน่นตึ๊บเลยนะ นี่ สวยสวยนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นพลอย ดูสิ ดูสิ สวยงามครับผมสวยงามจริงๆ768เลขสลับนะเลขมังกรนะครับ แต่ยังเป็นเลขมังกรที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ โอ้โหอันนี้น่าจะเป็นชานหมากนะ ชานหมากหรือว่าเป็นผงน้ำพีอันนี้ไม่แน่ใจนะ ดูครับโรยผง อัดแน่นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ พลอยนะครับ ฝังพลอย นี่นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนี่กระดานนะเดี๋ยวพามาดูกระดานพิเศษ กระดานที่แบบว่าได้พิเศษเลยนะครับ มาเดี๋ยวมาดู เนื้อพิเศษกันบ้าง มาดูเนื้อพิเศษกันบ้างนะครับที่ผมเปิดได้นะครับ ทั้ง100ลุ้นนะครับผมจะอันนี้คือผมคัดนะ อันนี้จะเป็นรายการพิเศษนะครับผมแต่ก็อยู่ในรายการธรรมดาแหละนะก็อยู่ในรายการธรรมดาแต่พิเศษคือ เป็นที่มีตะกรุดเงินตะกรุดทองคำนะครับผมพิเศษนะครับในนี้ก็จะมีอยู่องค์เดียวนะครับจะเป็นองค์นี้ นะครับที่เป็นรายการพิเศษ นะครับ นี่เป็นรายการนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นรายการล่างเลยนะครับนี่พิเศษนะครับเป็นเนื้อดำใบลานหลวงปู่โต๊ะนะครับ ตะกรุดทอง3ดอก สะดืออุอุดผง หลวงปู่โต๊ะเรือนแสงทุกองค์ ตะกรุดเสียบ ก้น2ดอก จัดสร้างเพียง600องค์ นี่นะครับเรือนแสงเดี๋ยวผมพามาดูเรือนแสงไม่เรือนแสงเดี๋ยวมาดูกันว่าเรือนแสงหรือเปล่านะ นี่อันนี้จะเป็นรายการพิเศษนะครับเลข317นะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟนะครับผมปั๊บ ขออนุญาตปิดไฟนะครับผมส่องแสงด้วยนี้นะครับ ปั๊บนี่โอ้โห ดูครับ นี่นะครับ ปั๊บก็จะคืนกลับมานะครับ เป็น องค์ใบองค์ทำดวงดำเหมือนเดิมนะครับผมองค์สีดำเหมือนเดิม พอส่องปั๊บนี่ ถ้ามืดกว่านี้จะชัดกว่านี้นะจะขึ้นสีชัดกว่านี้นะครับ นี่อันนี้คือแสง มันยังมีแสงอยู่นะ เดี๋ยวผมให้ดูเป็น พิเศษเลยนะครับเพราะยังไงเนื้อก็เนื้อพิเศษแล้วนะเดี๋ยวผมปิดไฟก่อน มา ส่องกันครับผม นี่นะครับขนาดยังไม่ได้เปิดไฟนะครับผม ขนาดยังไม่ได้เปิดไฟครับนี่ เดี๋ยวโฟกัสใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเรือนแสงนะครับอันนี้เล่นกันก็หลายพันอยู่นะ เล่นกันหลายพันอยู่นะครับนี่โอ้โห นี่นะครับ ส่องให้แสงขึ้นนะครับผม นี่ โอ้โหสวยสวยงามครับผม นี่ ให้ดูกันประมาณนี้นะครับผม นี่ พอเปิดแสงครับอยู่ในแสงธรรมดานะครับก็จะ ปกตินะครับผมจะคืนสู่สภาพเดิมนะครับ ฝังตะกรุดทองเสียบตะกรุดทองที่ก้น2ดอกชัดเจนครับผมนี่ โอ้โหสวยนะ สวยสุดๆเลยนะครับ มา เดี๋ยวมาดูด้านบนกันอันนี้จะเป็นผง งาช้าง จะเป็นผงงาช้างนะอันนี้จะเป็นกำไลทอง กำไลทองคำจีวร ฝังจีวรนะครับผมโรยเพชรนะครับปัดทอง ไม่ใช่ปัดทองผมอ่านผิดบรรทัดนะครับ เป็นกำไลทองคำนะครับจีวรโรยเพชรนะครับ ผงตะไบทองพลอยเสกนี่จัดสร้างเพียง195องค์ โอ้โหดูเลขครับ เลข168ครับผมอันนี้ผมขอพิจารณาดูก่อนนะสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นน้ำเงินนะครับอันนี้จะเป็นผงน้ำมนต์ ผงน้ำมนต์นะครับผมกำไลทองคำเหมือนกันนะครับ จีวรโรยเพชรผงตะไบทองนะครับพลอยเสกนะครับจัดสร้าง195องค์ด้วยกันนะครับ นี่เลข81นะครับผมถ้าเลข200ขึ้นไม่ใช่แล้วนะ นี่มา อันนี้จะเป็นผงสบู่เลือดนะครับผมเหมือนกันเลยนะครับ กำไรทองคำนะครับ จีวรโรยเพชรนะครับผงตะไบทองพลอยเสก เลข134นะครับผม <coughs> นะ ต่อมานะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้ออะไรเอ่ยอันนี้จะเป็นโซนสีม่วงนะครับผมมหาการ นะครับ ตะกรุดทองคำ1ดอกนะครับผม นี่นะครับอันนี้คือตะกรุดทองคำ1ดอก เกษาโรยจีวรโรยงาปัดทองนี่นะครับ เกษาไม่เห็นนะ นี่นะครับ ตะกรุดทองคำนะครับ ตะกรุดทองคำ นี่นะครับผมต่อมานะครับผม เป็นเนื้อมหาการเหมือนกันนะครับ รายการนี้จะเป็นตะกรุดทองคู่ ตะกรุดทองคู่นะครับจีวรปัดทองนะครับ โรยผง เหล็กน้ำพี สร้าง195องค์เหมือนกันนะครับ นี่ โรยเหล็กน้ำพีนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับตะกรุดทองคำ อันนี้จะเป็นตะกรุดทองคำนะครับ นี่นะครับตะกรุดทองคำ สวยงามครับผม โซนสีม่วงนี้ผมได้ไม่เยอะนะ อันนี้จะเป็นตะกรุด 2K นะ ตะกรุด 2K พลอย7สีเสก นี่ นี่นะครับเหมือนกันนะครับ 2K นะครับ 2K ก็จัดสร้างอยู่ที่195องค์นะ ถือว่าสร้างน้อยมากนะครับ อันนี้จะเป็นตะกรุดทองคู่นะครับ จะเป็นตะกรุดทองคู่ ตะกรุดทองคู่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นทองคู่เหมือนกัน นี่เป็นทองคู่นะครับ ต่อมานะครับโซนสีเขียว เดี๋ยวมาดูโซนสีเขียวกันบ้างนะครับ สีเขียวนี่จะเป็นผงพุทธคุณ นี่ อันนี้จะเป็นผงสีเขียวนะครับ เป็นผงสีเขียวผงพุทธคุณนะครับตะกรุดเงินจีวรโรยเพชรปัดทอง นี่นะครับ เป็นตะกรุดเงินนะครับ เลข44นะครับผม อันนี้ก็ตะกรุดเงินเหมือนกันนะครับ สร้าง195องค์ นะครับ อันนี้จะเป็นตะกรุดทองคำ นี่อันนี้เป็นผงพุทธคุณนะครับมี2องค์นะครับ แล้วก็ สีอันนี้จะเป็นสีเทา ตะกรุดเงินเหมือนกันอันนี้จะเป็นผงธูป เป็นตะกรุดเงินด้านล่างนะครับเลข76นะครับผม แล้วก็โซนสุดท้ายก็จะเป็นโซนสีเหลือง โซนสีเหลืองนะโซนสีเหลือง โซนสีเหลืองอะไรเอ่ยเดี๋ยวผมขอดูเป็นรายการนั้นด้วยนะ เพราะว่าผมก็จำไม่ได้นะครับผม โซนเหลือง จะเป็นเกสร นะครับ เป็นผงเกสร นี่นะครับ นี่จะเป็นผงเกสรนะครับ ตะกรุดทองคู่ตะกรุดสองกษัตริย์เนี่ยนะ 2K นะครับ 2K โรยเพชร7สี นี่นะครับ โรยเพชร7สีนะครับดูสวยมากเลยนะครับ อันนี้จะเป็นพิเศษนะ อันนี้ก็เป็นเกสรเหมือนกันนะครับแต่เป็นเลข66อันนี้ ไม่ได้อยู่ในเนื้อบนอันนี้เป็นโซนธรรมดา นะครับ เป็นโซนธรรมดาแต่เลขไม่ธรรมดา นะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมอยากจะมีไว้เช่าบูชานะครับหรือท่านใดแบบยังไม่ครบ ยังเก็บไม่ครบนะครับผมตามที่ต้องการนะครับผมก็สามารถเก็บได้นะครับ หรือท่านใดนี่อยากจะเก็บไว้เพิ่มเติมนะครับก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับ อยากจะได้สีนี้สัก4องค์5องค์ก็ว่ากันไปนะครับผม แต่พิเศษอันนี้นะครับอันนี้คือพิเศษ สุดๆพิเศษไปเลยนะครับ นี่ <coughs> โอ้โห อันนี้ในกลุ่มก็เล่นกันอยู่ 3,000 อัพนะ อันนี้ผมเห็นก็เล่นกันอยู่ที่ 3,000 อัพ นะครับ นี่นะครับถือว่าเป็นพิเศษนะแค่600นะ แค่600แค่600องค์เท่านั้น นะครับจัดสร้างแค่600องค์ นะครับ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับหรือท่านใดอยากจะได้ชุดอันนี้นะติดต่อมาได้นะผมเหลือน่าจะผมรับเข้ามาอีกตอนนี้น่าจะเหลืออยู่2ชุดแล้วนะครับชุดสัมมนาคุณนะครับตะกรุดทองคำมีแน่นอนตะกรุดเงินมีแน่นอน ตะกรุดทองคู่มีแน่นอนนะครับแล้วก็ตะกรุด 2K แล้วก็ 3K มีแน่นอนนะครับ แล้วก็เอาไปลุ้นเลขลุ้น masterpiece เอานะครับ masterpiece อาจจะเป็นแบบ แช่น้ำมันแช่น้ำมนต์นะประมาณเนี้ยนะครับหรืออาจจะ เรือนแสงแบบองค์นี้นะครับ ก็ วัดดวงกันนะครับผมก็วัดดวงกัน นี่นะครับโอ้โหสวยนะครับ โอเคนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับสามารถกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะท่านใดสนใจวัตถุมงคลนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมพร้อมเบอร์โทรศัพท์นะครับถ้าเกิดกรณีไม่มีไลน์ไม่ต้องซีเรียสนะครับโทรมาสั่งได้นะครับโทรมาสั่งได้เลยนะครับ ทางช่องอ้ายพาเพลินมีบริการทั้งเก็บเงินปลายทางแล้วก็โอนนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ